ผมว่ากองเชียร์นี่ก็เป็นผู้เล่นตัวที่สิบสอง สิบสาม เป็นเสียงเข้ามาในสนามแต่เหมือนกับว่าเป็นผู้เล่น เพิ่มพลังให้กับผู้เล่นได้ ในส่วนหนึ่งก็สามารถกดดันคู่ต่อสู้ได้ในส่วนหนึ่ง
เหมือนกับว่า สิ่งที่นักฟุตบอลทำในสนาม เป็นส่วนช่วยเติมเต็มความสุขให้กองเชียร์ แต่ในขณะเดียวกันกองเชียร์ ก็มีแรงส่งแรงในการกระตุ้นหรือว่ามีพลังแก่คนที่ในสนามเหมือนกัน
เป็นผู้เล่นที่มองไม่เห็นในสนาม แต่ว่ามันอยู่ในจิตใจของนักฟุตบอล
Hari ini ngajar tengok budak-budak. Ajak mari nak siap awak nara belajar.
กว่าจะก่อตั้งทีมได้มันก็สาหัสเหมือนกันนะฮะ กว่าจะพูดคุยกับพวกพวกให้เข้าใจได้ว่ามาทำตรงนี้มันเหนื่อยแค่ไหน กว่าที่จะทำความเข้าใจกับทุกคนแล้วก็เดินไปด้วยกันเนี่ยมันเป็นเป็นเรื่องที่ยากแต่ว่าเนื่องจากว่าบางส่วน เป็นคนที่รักฟุตบอลอยู่แล้วประมาณ สามสี่ คนเนี่ยคืออยู่ในวงการแต่ก็มีทีมงานบางส่วน สองสาม คนที่ไม่รู้เรื่องบอลเลยเราก็พยายามนั่งคุยหารือกันนะฮะจน เข้าใจก็เลย มาถึงจุดที่ว่าช่วยๆกันทำตรงนี้ นักฟุตบอล ทั้งทีมเลยนะฮะประมาณสามสิบห้าคนมีอยู่สองคนที่เป็น เด็กต่างจังหวัดนะที่เราดึงมาช่วยนะนอกจาก เหลือจากสองคนก็ประมาณสามสิบสามคนเป็นเด็กในพื้นที่ทั้งหมดนะส่วนหนึ่งก็มาจากนักศึกษามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ประมาณแปดคนแล้วก็ส่วนที่เหลือก็มาจากอำเภอสิบสามอำเภอกระจายกันเข้ามา เราต้องให้กำลังใจเด็กนะฮะถึงแม้ว่าทุกคนมาด้วยใจก็จริงแต่ว่ามันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายมันต้องใช้เงินใช้อะไรนะฮะ ในส่วนนี้เราก็ มีเงินเบี้ยเลี้ยงนะฮะเบี้ยเลี้ยงก็เฉลี่ยวันนึงประมาณสองร้อยกว่าบาทต่อคนนะฮะ แล้วก็เรามีสวัสดิการในส่วนของบ้านพักแล้วก็การเตรียมอาหารในมื้อมื้อค่ำนะฮะคือหลังจากซ้อมบอลเสร็จก็ไปทานข้าวด้วยกันมันเป็นกิจวัตรประจำวันเลย ฟุตบอลนี่คือวัดด้วยวัดที่กำลังใจ นะถึงแม้ว่าคุณอยู่สโมสรใหญ่ๆมีเงินเดือนมากมีมีรายได้สูง แต่ถ้า ความสุขในการเล่นบอล แม้กระทั่งเป้าหมายที่คุณจะไปมันไม่มีคือคุณ ทำแค่อาชีพคุณเท่านั้น มันก็จะ ประสบความสำเร็จยากในแง่ของการเป็นทีมเวิร์ก มันกลับกันฮะ แต่ถ้าทีมไหนถึงแม้ว่าจะเล็กจะมีรายได้น้อยจะมีเบี้ยเลี้ยงน้อยแต่ถ้าเด็กเนี่ยมีความสุขและอยู่ด้วยรวมกันเป็นกลุ่มเข้าใจซึ่งกันและกันเนี่ยผมว่า การ การเป็นอยู่ของทีมที่เล็กกว่าเนี่ย กับความสำเร็จผมว่า อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำไปผมพูดทุกครั้งกับทีมงานว่า แชมป์ไม่ใช่ ความต้องการหลัก แชมป์หมายถึงความเป็นผลพลอยได้แต่สิ่งที่ทำสิ่งที่ต้องทำที่สุดคือทำยังไงจะให้คือทำทุกวันให้ดีที่สุด นะฮะ คือแต่ละวันเราต้องพัฒนาแต่ละเกมเราต้องพัฒนาไปสู่เกมแต่ละขั้นของดิวิชั่นก็ต้องไปสู่ดิวิชั่นหนึ่งและถ้าเรามีโอกาสขึ้นไปสู่ดิวิชั่นหนึ่งเราก็ต้องมีความ ความหวังและก็มีเป้าหมายที่ขึ้นไประดับไทยลีก แต่ว่าเราไม่ได้ตั้งว่าเราต้องไปให้ได้ แต่อาศัย ทีมงานของเราอาศัยแรงเชียร์ของเราแล้วก็ส่วนราชการเข้ามาหนุนเนี่ยผมคิดว่าไทยลีกก็คงไม่ไกลครับ
จะสังเกตได้เลยว่าเสน่ห์อย่างหนึ่งของฟุตบอลนราธิวาสเนี่ยคือ ดูที่นามสกุลก็จะรู้ละนะครับก็เป็นท้องที่ล้วนๆแล้วก็พี่ป้าน้าอานะครับก็พี่ๆน้องๆก็จะมาชวนเลย คือเด็กพวกนี้นะผมเรียนตรงๆนะครับ เงินซื้อไม่ได้ เขาอยากเล่นจริงๆผมศรัทธาเขานะคือความศรัทธาไม่ใช่ว่าศรัทธาผู้ที่โตกว่าหรือใหญ่กว่าไม่ใช่แต่ผมศรัทธาด้วยความที่เขา เขาใส่แล้วก็แต่เขายอมทำเพื่อมันโดยที่เขาไม่ได้อะไรเลยเขายอมทำตรงนี้ตรงนี้ผมก็เลยต้อง แท้
โค้ชศรัทธาในนักเตะ
ใช่ครับ ส่วนหนึ่งผมไม่รู้ว่าศรัทธาผมหรือเปล่าแต่ผมศรัทธาเขาแน่นอนที่อีกสามคนผมศรัทธาหมด
I got my head checked by a jumbo jet. It wasn't easy, but nothing is. No.
ผมเทียบอย่างนี้นะฮะนราธิวาสเป็นทีมที่ลงทุนน้อย เทียบการทำบอลกับการกับการทำธุรกิจนะ ลงทุนไม่กี่บาทแต่ว่าผลกำไรนี่มหาศาล
อะไรคือกำไร
กำไรก็คือ แฟนบอล ที่ให้กำลังใจอย่างล้นหลาม นะแล้วก็ผลงาน ที่ไต่เต้าขึ้นมาเป็นแชมป์ภาคแล้วก็ สามารถ ฝ่าอุปสรรค ขึ้นมาได้แล้วก็ตอนนี้เราก็หวังอย่างนี้ว่าเราจะขึ้นไปสู่ดิวิชั่นหนึ่ง งบประมาณที่เราทำนี่พูดตรงๆนะฮะว่าจากเริ่ม ดิวิชั่นสองขึ้นมาถึงปัจจุบันเนี่ยเราใช้จ่ายประมาณสองล้านบาทแต่ถ้าถามว่าสองล้านบาทกับผลที่ได้ตอนนี้มันคุ้มเกินคุ้มนะ ไม่ว่าจะเป็นภาพลักษณ์ของจังหวัดก็ดี นะฮะไม่ว่าจะเป็นผลงานของนักฟุตบอลก็ดีถึงมันมันเกินเกินตัวเลขที่เราจะบอกแต่ว่าเราก็เคยได้อ่านแล้วก็ได้ยินบ้างจากที่เขาประเมินทีมนะว่า นราธิวาสเนี่ย ถ้าถ้า ตีเป็นตัวเลขออกมาเนี่ยหมายถึงว่าทีมทีมสโมสรใดก็แล้วแต่ที่เริ่มจากศูนย์เนี่ยกว่าจะสำเร็จเทียบกับจังหวัดนราธิวาสต้องใช้เงินประมาณสามสิบล้านบาทถึงจะได้ถึงขนาดนี้
รายรับสูงสุดที่ได้จากการขายตั๋วเนี่ยสูงสุดเท่าไหร่และคนดูสูงสุดเท่าไหร่
เป็นแมตช์ที่เราเจอกับทีมราชประชา ทำการถ่ายทอดสดผ่านช่อง 11 วันนั้นคนดูประมาณหมื่นกว่านะครับประมาณหมื่นห้า
ที่สนามนี้นะฮะ
ที่สนามแห่งนี้เราขายตั๋วได้ประมาณแสนห้า จากตั๋วสามสิบบาทนะฮะ
ของที่ระลึกสโมสรเนี่ยมีอะไรบ้าง
ของที่ระลึกตอนนี้เราก็เปิด ช็อปนะอยู่กลางใจเมืองนะฮะก็มีพวกเสื้อผ้ามีพวกลูกบอลมีผ้าพันคอ มีนาฬิกาตอนนี้เราพยายามทำทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับ ที่จะดึงดึงสินค้าที่เป็นบอลเข้ามา ให้เป็นสินค้าที่สามารถขายออกไปได้เพื่อหารายได้ ส่วนส่วนหนึ่งนะซึ่งจากการเปิดร้านตั้งแต่ ประมาณสักสองเดือนนะตอนนี้ยอดขายก็ดีมากนะเสื้อผ้าที่สั่งมาเกือบทุกล็อตเนี่ย ใช้เวลาไม่นานก็ขายหมดนะ การซื้อว่าใจคนเริ่มเทเข้ามาแล้วหมายถึงว่า มันไม่ใช่แฟนบอลธรรมดาแล้วมันจะเริ่มเป็นแฟนคลับแล้วซึ่ง มันเป็นพลังนะครับผมว่ายิ่งเราขายได้มากเท่าไหร่นั่นหมายถึงว่าเราประสบความสำเร็จมาก นอกจากความสำเร็จในการเป็นแชมป์ก็ดีนอกจากความสำเร็จในการ ขึ้นไปเป็นไปเล่นในดิวิชั่นหนึ่งก็ดี ก็ไม่เท่ากับ ชัยชนะที่เราได้จากแฟนบอล
ในสนามพื้นที่ที่เราเห็นเหมือนกับเป็นเวทีสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีหญ้าเขียวๆอยู่บนพื้นเวที การแข่งขันที่เกิดขึ้นเบื้องหน้าของคนดูคนจำนวนมากมาจากหลายอำเภอรอบนอกซึ่งเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบขึ้นบ่อยครั้ง การแข่งขันในสนามข้างหน้าตรงนี้เนี่ยมันเป็นการแข่งขันที่มีกติกาชัดเจน มีการต่อสู้ที่จบลงเมื่อเสียงนกหวีดยาวเป่าดังขึ้น ตรงนี้มันจะสะท้อนอะไรกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่สีแดงซึ่งใช้การต่อสู้นอกระบบทำทุกวิถีทาง ทำแบบไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีน้ำใจนักกีฬาตรงนี้มันสอนอะไรบ้าง
การสร้างฟุตบอลแม้กระทั่งการ สร้างสถานการณ์ให้มันสงบสุขได้เนี่ยมันไม่แตกต่างกัน หมายถึงว่า ผมยกตัวอย่างกรณีฟุตบอลเพื่อเปรียบเทียบให้เห็นเหตุการณ์นะ ที่ผมเป็นผู้จัดการทีมผมก็มีหน้าที่ทำงานของผมให้ดีที่สุด สตาฟ กรรมการบริหาร โค้ช นักฟุตบอลเขาก็ทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุดแต่ว่าจุดมุ่งหมายก็คือความสำเร็จของการทำบอร์ด ผมก็มองเช่นเดียวกันนะฮะ